โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ ก็สำหรับกิจกรรมในเกม ROV วันนี้ก็เป็นกล่อง skin 100% 2 ระดับเนาะ ก็เท่าที่เห็นก็จะมี skin ของมาหลอก มีของคาเฟนี่ มีของลอเรียล มีของลิเลน่า แล้วก็มีของ คิวเลนเนาะ ทั้งหมด 5 skin ที่เขาโชว์ตรงนี้ แต่รายละเอียดที่เขาเขียนก็คือ ลุ้นรับ 1 กล่อง 100% skin ระดับ Ultimate หรือ Legend เพียง 500 คูปอง ภายใน 5 วันทีเท่านั้น ระยะเวลาก็คือ 29 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2564 นี้เท่านั้นนะ แล้วก็ใครสนใจก็คลิกได้เลยนะ โอกาสได้รับเท่ากันและซื้อได้เพียง 1 ครั้ง ซื้อได้เพียง 1 ครั้งเหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีแล้วกันนะว่าเขาซื้อได้เพียง 1 ครั้งอันนี้หมายความว่าไง โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะ ครับสำหรับอันนี้ก็เป็นกล่อง skin Ultimate ลุ้นรับ skin ระดับ Ultimate เพียง 3 คูปองเท่านั้น ภายใน 5 วันนี้เท่านั้นเนาะระยะเวลา 28 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม เราก็รีวิวไว้ในช่องแล้ว อยากรู้ว่า skin ออกง่ายหรือออกยากลองไปดูกันได้นะ เราสุ่มไว้30 กล่องมันก็จะไม่ผิด ก็ลองไปดูได้นะคลิปอยู่ในช่อง อันนี้ Mystery Box เราก็รีวิวไว้ในช่องแล้วเผื่อใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ อันนี้ก็ใครยังไม่ค่อยมี skin เราว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลย อันนี้อีก 2 วันเนาะสำหรับ skin One Punch Man ใครสนใจก็ไปดูกันได้ โอเค น่าจะหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็น login ธรรมดา รับของ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพวก อะไรนะ กิจกรรมในวันนี้ก็คือกล่อง 100% skin 2 ระดับเนาะ นี่กล่อง 100% skin 2 ระดับลุ้นรับ Ultimate หรือ Legend ภายใน 5 วันนี้เท่านั้น ก็เดี๋ยวไปดูกันที่จริงกิจกรรมนะถ้าเป็นกล่องอย่างนี้แสดงว่าน่าจะเป็นเรียกว่าไงเป็นกล่องที่ต้องซื้อเนาะ โอเคก็คืออยู่ตรงแนะนำเนาะขวาล่างเห็นปะกล่อง 100% พอคลิกเข้ามาก็จะเป็นชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับกล่อง 100% 1 กล่อง กล่อง 100% skin Ultimate 50% กล่อง 100% skin Legend 50% ก็คือถ้าเราซื้อเราก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะได้กล่องไหน ระหว่างกล่อง Ultimate กับกล่อง Legend โอกาสที่รับเท่ากันเท่ากันจริงอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน กล่องสุ่ม skin 100%ต้องเปิดทีละ 1 กล่องเท่านั้น มิฉะนั้นมีโอกาสได้รับเป็นเพชร อันนี้จะต้องระวังเนาะ ก็ซื้อมาก็ค่อยๆเปิดไม่ต้องรีบ ก็ทีละกล่อง อันนี้กล่อง 100% skin Ultimate เปิดเพื่อรับลุ้นรับ 1 skin ที่คุณยังไม่มีเนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกล่อง 100% skin Legend เปิดเพื่อรับ 1 skin ที่คุณยังไม่มี ก็น่าจะมี 2 กล่องนี้เนาะ ที่จริงก็แอบคิดอยู่ว่า 500 คูปองเนี่ยมันซื้อ skin Legend ได้ 1 อันเลยนะ เพราะว่า skin Legend อันนึงมันประมาณ 510 คูปองเนาะ แต่ถ้าได้ Ultimate อะ 1,200 คูปองแล้วเหลือ 500 อันนี้ถือว่าคุ้ม เราว่าถ้าได้ Ultimate จะถือว่าคุ้มนะสำหรับกล่อง 100% skin Ultimate นะ เปิดเพื่อรับ 1 skin ที่คุณยังไม่มี กล่องสุ่ม skin 100%ต้องเปิดทีละครั้ง มิฉะนั้นโอกาสได้รับเพชรแทน โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะ Ultimate มีอะไรกันบ้างปะ
The world must be purified.
Grant me the strength to chase out evil.
Don't you think the moon is delightful tonight?
<sighs> Oh, you! Oh, <laughs> no! <laughs> Yeah! The ocean, we're here!
The fire of my rage cannot be quenched.
半蔵参上。
桜花祭始まるわよ。
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นกล่องระดับ Ultimate เนาะ ต่อไปเป็นกล่องระดับ Legend เปิดเพื่อรับ1 skin ที่คุณยังไม่มีเนาะ กล่องสุ่ม skin 100% ต้องเปิดทีละ1ครั้งเท่านั้น มิฉะนั้นจะรับเป็นเพชรแทน โอเค เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า skin Legend มี skin อะไรกันบ้าง ไป
The power of science compels you.
Death by a thousand cuts.
My empire will shine again.
Only strong survive.
共闘は今日にあらず、護衛は孤独にあらず。
Did you know that there are 444 ways to skin a man?
Knights, to me!
Revenge is a dish best served cold, with a glass of Chianti.
このメロディをみんなの心にいっぱい満たしてあげる。
My training is almost complete.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลยก็ซื้อได้สูงสุด 4 กล่องเนาะ เดี๋ยวเราซื้อแค่กล่องเดียวกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าได้ Ultimate จะซื้อเพิ่ม แต่ว่าถ้าได้ Legend เดี๋ยวขอคิดอีกทีนึงแล้วกันนะ อันนี้ก็ซื้อสำเร็จแล้ว กล่อง 100% Skin Ultimate หรือ Legend เปิดเพื่อรับ 1 กล่องกล่อง 1 กล่องเนาะ ก็ลุ้นอีกทีว่าจะเป็น Legend หรือ Ultimate โอเค เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเนาะว่าจะได้เป็น Legend หรือ Ultimate ถ้าได้ Ultimate นะ จะซื้อเพิ่ม มาดูกัน <laughs> จะได้เป็นอะไรเอ่ย โอเค เดี๋ยวกดเลย เฮ้ยลุ้น <laughs> ได้ Legend นะ โอเค พอได้ Legend ก็ต้องมาลุ้นต่ออีกว่าจะได้ Legend อะไร โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ Legend ตัวไหนนะกันนะ <laughs> ได้เป็นเทรนนะ โอเค โอเค เดี๋ยวมารีวิว skin นี้ให้ทุกคนดูกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดู skin นี้กันนะ จะบอกว่านี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นตัวเทรนซะด้วย ก็เราลองดูแล้วกันว่าน่าจะคิดว่า skill น่าจะเปลี่ยนนะอ่ะแต่ว่าถ้า warp ไม่มีนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อละกัน โอเค นี่โจมตีปกติ โห เราว่าชุดอะเท่นะ ถ้าโจมตีก็โอเคอยู่ โอเค เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ชึบ ปุ้ง ชึบ เฮ้ย ก็ดูท่าดูแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว ปิดก่อน โอเค ไม่ต้องขยับแล้วนะ ฮึบ นี่โจมตีปกติ เราว่าถ้าโจมตีปกติกับชุดมันเท่อะเท่อยู่นะเนี่ย ก็สมแล้วล่ะ เป็น skin ระดับ legend ราคาตั้งแพง เราได้ลดตั้ง10 บาท 10 คูปอง โอเค อันนี้ skill หนึ่งใช่ไหมอ๋อ ก็จะผลัก เหมือนใน fight ที่เขาชอบอะเขาแบบอ้อมไปข้างหลังแล้วก็ผลักดันเข้าป้อมอะโอ้โห โคตรโหดเลยอันเนี้ย ชึบ นี่ แล้วก็นี่ เฮ้ย เราว่าเท่นะเนี่ย พอดูอะไรมุมมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย เท่เท่เท่ ชึบ ชอบ skill หนึ่งแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูต่อไป skill สอง โอ้ เท่อยู่นะ เท่อยู่เท่ โอ้ ก็เท่แหละ สมเป็น legend แหม ถ้าแบบเอาจริงถ้ามีท่า warp หน่อยก็เป็น ultimate แล้วเนี่ย โอเค อยู่ตรงนี้แล้วกัน ปุ้ม เอาต่อไป ultimate ปุ้ง โห ultimate ดูแรงมากเลย เออ แรงจริง ปัก โอ้ สุดยอด โอเค ก็สำหรับ skin ของเทรนก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ด้วย ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ได้ skin อะไรมากันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอเคครับ ก็ใครยังไม่ค่อยมี skin ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่า 500 คูปองก็ลุ้นทั้ง Ultimate หรือ Legend เลย แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าได้ตัวอะไร ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของเราทั้ง2ร้านด้วยนะ ก็คือมีเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งคือเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน ใครสนใจเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของทั้ง2เพจไว้ใต้คลิปเลย ก็ตอนนี้ทาง Melo เขามีการปรับลดราคาเนาะ แล้วก็มีกิจกรรม ที่แจกคูปองเนาะ ก็ระยะเวลาถึงที่ 30 พย.นี้ เดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดไว้ที่หน้าจอเลย โอเคครับ ก็ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ บาย ดูแลตัวเองด้วยนะ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว